โยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู collab ใหม่นะครับบอกเลยว่า collab นี้เด็ดแน่นอนนะห้ามพลาดนะครับ collab มาวันไหนมาวันที่เท่าไหร่ collab เกี่ยวเกมอะไรนะครับและรายละเอียดนะมีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับ รับทะเบียนนะรับของฟรีนะครับและตัวที่แจกฟรีนะครับเป็นตัวอะไรก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผมปะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมอันดับแรกนะครับเนาะวันนี้ก็ตื่นมานะครับมาทำงานก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพื่อนนะคือนั่งทำงานอยู่นะครับแล้วประมาณ 10 โมงมั้งเห็น Official ประกาศมานะครับว่า Summoners War เนี่ย collab กับ Tekken 8 นะครับโอ้โหต้องเรียกว่าใครนะครับที่เป็นเรียกว่าเกมตลับนะตั้งแต่ตลับเกมแผ่นซีดีนะฮะจนแบบ ใครที่เคยเล่นเกมแล้วกันเนาะมันจะมีในส่วนของการ์ตูนนะครับแล้วก็มีของเกมด้วยนะก็ Tekken 8 นะครับใครที่อยากรู้เรื่องราวเนี่ยก็ไปหาดูกันได้เนาะนะครับหรือว่าใครที่อยากลองเล่น gameplay ก็ลองไปเล่นดูนะครับต้องบอกว่ามัน feel เหมือนกับว่าพอผมเห็น collab นี้แล้วนะผมนึกถึง Street Fighter collab แรกเลยนะแบบว่า คือ Street Fighter มันก็เป็นเกมต่อสู้ที่ดังถูกไหม Tekken 8 ก็ดังนะครับฉะนั้นเนี่ย การที่ collab แบบนี้นะครับตัวละครนะครับแต่ละตัวที่มา collab นั้นเพื่อนนะเป็นตัวสายแนว PVP นะครับเอามาเล่นได้มันๆเลยนะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะแล้ว collab นะครับมาวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับก็เรียกว่าปลายเดือนนะเพื่อนๆนะปลายเดือนเลยนะครับหลายๆคนเงินออกนะฮะไม่รู้จะซื้ออะไรหรือว่าใครที่มีแผนซื้ออะไรนะก็ชะลอแผนไว้ก่อนนะเอามาเติมเกมช่วงแรกก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนนะฮะมี scroll collab ด้วยนะครับและที่สำคัญเพื่อนๆใครที่มีเพชรในเกมไม่เยอะมากนะครับเก็บเพชรไว้นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่าเก็บเพชรไว้นะดูคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าถามว่าทำไมต้องเก็บนะครับอ่ะ นะครับอันดับแรกน้อยเพื่อนลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็เพื่อนๆจะคลิกลิงก์ที่ผมส่งไว้ก็ได้นะเป็นลิงก์ยาวๆนั่นก็คือ เป็นลิงก์ของผมเองเนาะก็คือกรอกอีเมลของเรานะเข้าไปนะกดรับโค้ดนะครับเราจะได้โค้ดมาเป็นลิงก์นะเอาเป็นโค้ดนะอันแรกเป็นโค้ดก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วก็นะครับเอาไปกรอกในเกมได้เลยนะอาจจะไปกรอกในเกมหรือกรอกผ่านเว็บก็ได้นะครับเนาะก็จะได้รับนะครับวันนี้เลยนะคัมภีร์10ม้วนนะครับคัมภีร์ส้ม10ม้วน เพชร100แล้วก็พลังงาน200แล้วก็หินมาใน500,000เนาะ หลังอัปเดตนะครับ collab เข้าหลังวันที่30เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้อีกนะครับเป็นหลังอัปเดตเนาะก็ได้เหมือนวันนี้แหละนะครับ กรอกเสร็จเรียบร้อยนะลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ชวนเพื่อนเนาะชวนเพื่อนก็คือ URL ที่ผมแปะไว้นี่แหละนะเป็น URL ของผมเองก็คือกรอกอีเมลแล้วก็กดสร้างนะเพื่อนๆจะได้ URL 1อันนะครับอ่ะแล้วก็นะครับ จากนั้นเนี่ยชวนเพื่อนเพื่อนๆจะได้ scroll ส้ม5ใบเนาะไอ้ scroll ตรงนี้นะเพื่อนๆนะก็เรียกว่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับตรงนี้เราใช้ระยะเวลาคูปองเนี่ยได้จนถึงวันที่1ตุลานะครับแล้วก็ พวกลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยนะอยู่ถึง1ตุลานะครับใครที่แบบพี่ผมจะทันไหมทันแน่นอนนะครับเนาะอ่ะ มาดูตัวละครกันดีกว่าครับผมเนาะใครที่นะครับถ้าเกิดว่าไม่เคยเล่นเนี่ยอาจจะต้องแบบไปหาการ์ตูนไปหาอะไรดูก่อนเนาะนะครับ ก็จะมีนะ เขาเรียกว่าเป็นตระกูลเลยนะครับก็จะมีพระเอกของเราเนาะ คาซามะจินนะครับอันนี้ก็เป็นตัวพระเอกเลยนะครับแล้วก็มี skill ให้ดูด้วยเพื่อนๆนี่ดู skill ฮะเพื่อนๆสามารถกดดูได้เลยนะในหน้าเว็บที่ผมแปะไว้นี่แหละเห็นไหมดูแบบโคตรเท่ทุกคนโอ้โห ต่อยเข้าไปนะ โคตรแจ่มทุกคนนะ นี่ เห็นแล้วอยากได้อย่างเลยนะเท่นะ นี่โอ้โห คาสมัตจินนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นนะพอลฟินิกนะครับตัวนี้ผมเองก็ไม่ได้ตอนเล่นเกมไม่ได้เล่นนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ skill ก็เลยดูดีนะนี่ครับพอลครับผมนะ นี่ไง โคตรเท่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ฮาวารังนะเพื่อนๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน damage หมู่นะครับมี stun หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอ skill preview ทีนึงนะครับ แต่ก็เท่อยู่นะครับออกสายแนวแบบ พวกคาราเต้นะทุกคนนะนี่ฮะโอ้โหฟาดเข้าไป นะครับอีกตัวนึงก็จะเป็นตัวผู้หญิงเนาะนะครับนีน่าวิลเลียมนะเพื่อนๆนะ นี่ครับผมมาเอาไหม นี่ครับโอ้โหเพื่อนๆดูฮะดูท่า skill ฟาดเข้าไปฮะเอาส้นเท้าฟาดลงไปที่หน้าฮะ ไปอ้าเข้าไปให้ครับอย่างนี้ สวยงามครับผมและนะครับตัวแจกฟรีนะฮะเป็นปู่ของจินเนาะตระกูลนี้นะฮะก็จะมีนะฮะ มิชิมะนะมิชิมะนะครับก็จะมีพ่อเขาแล้วก็มีจินเนาะแต่จินเนี่ยไม่ได้ใช้นามสกุลของปู่ของพ่อนะก็จะไปใช้ของแม่นะครับก็เลยเป็นคาสมะจินนะครับอันนี้ก็จะเป็นมิชิมะเนาะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ อันนี้ตัวปู่เลยตัวโหดทุกคนนี้ตัวนี้นะนะฮะตัวบอสเลยนี่นะครับ ดู ตัวแจกที่ skill ดูดีเท่จัดเลยทุกคนนะครับเพื่อนๆจะได้ฟรีเลยตัวนี้ไม่ต้องสุ่มนะครับแจกฟรีเลยนะก็จะไปสุ่มหาเนาะหลักๆนะครับ ถ้าถามว่าอยากได้ใครเนี่ยผมก็อยากได้จินนี่แหละเนาะกับน้องผู้หญิงเนี่ยนะฮะก็อยากจะเอาให้ครบ นะครับทั้ง3ท่านหลักเนาะแต่ตัวไหนเป็น4ดาวตัวไหนเป็น5ดาวเดี๋ยว นะครับมีรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะ ตัดเข้ามาที่ตัวเกมนะครับเพื่อนๆนะเมื่อเพื่อนๆกรอกแล้วนะครับก็จะได้เนาะนะครับ scroll ตรงนี้10ใบเนาะนะครับ นี่แล้วก็สายฟ้าเนาะสายฟ้าเนี่ยนะครับเพชร100สายฟ้า200หินมาในอีก500,000เนาะนะครับนี่ได้เพชรแล้วเห็นไหม นะครับแล้วมันมีอะไรอีกนะเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับว่า ต้องนะครับต้องเก็บเพชรไว้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นรางวัล นะครับทุกเซิร์ฟเวอร์นะอันนี้จะมานะครับเวลา2โมงนะก็คือวันที่22นะครับ เนาะเวลาไทยนะครับนี่นะฮะทุกเซิร์ฟเวอร์ ก็นะครับเช็คอินจะเริ่มนะครับเช็คอินไปจนครบ15วันเนาะอ้างอิงตามเวลาเซิร์ฟนะครับก็เขาจะบอกนะว่าวันที่1นะครับอันนี้คือฟรีนะเพื่อนๆได้ฟรีเลยนะฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยคัมภีร์ส้ม3ม้วน rune 6ดาวเลือกประเภท3ชิ้นนะครับ rainbow 5ดาวเวล1เนาะหิน mana 300,000คัมภีร์ส้ม3ม้วนเดวิลมอน1ตัวพลังงาน100แล้วก็ artifact นะครับส่วนประเภท3ชิ้นหินหลอม1ก้อนแล้วก็คัมภีร์ในตำนาน1ชิ้นนะครับ1ม้วนนั่นแหละ อันนี้คือฟรีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่ะอยากใช้ pass พิเศษนะครับคุณก็กดที่ 3,000 เพชรเนี่ยผมว่าดีนะครับบางคนเนี่ย มีเพชรในเกมนะเพราะว่าในเกมเนี่ยแจกมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมเราก็ใช้เพชรในเกมนะครับซื้อตรงนี้ได้ คัมภีร์ส้ม10ม้วน rune ตำนานนะครับ6ดาวเนาะ3ชิ้นนะครับคัมภีร์แสงมืด1ม้วนแล้วก็หิน mana 2ล้านเนาะนะครับแล้วก็คัมภีร์ส้มอีก10นะครับคัมภีร์รวมธาตุในตำนานอีก1พลังงาน500 artifact 3ชิ้นหินหลอม5แล้วก็คัมภีร์ Tekken 1ม้วนนะครับเดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตเข้ามานะครับเกมมีประกาศเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมรีบมาทำคลิปสรุปให้แล้วกันเนาะ นะครับ ก็เรียกว่านะเพื่อนๆนะ อันนี้จะเป็น part พิเศษนะครับ การันตี 100 นะครับ ว่ามีคุณสมบัติพ่วงตามชื่อ rune ด้วยนะเพื่อนๆก็ถือว่าดีมากๆเนาะแล้วก็นะครับ ใครที่จะเติมนะฮะแพ็คขอเนาะนะครับขอรอบนี้หมดนะครับ15 เดือนหน้าเนาะนะครับ น่าจะ 15 เดือนหน้านี่แหละนะครับ ก็จะมีเติมนะครับ สมมุติว่าคุณไปเติมแพ็ค normal เนาะนะครับ คุณก็จะได้ชั้น 50 เนี่ยจะเป็นคัมภีร์ Tekken นะ เพราะว่าเป็นแบบนี้ทุกรอบนะครับ ก็เรียกว่า 2 ใบแล้วที่เพื่อนๆจะได้เนาะนะครับ ก็จากคัมภีร์ ที่ต้องใช้ 3,000 เพชรซื้อ แล้วก็ในส่วนของหอเนาะนะครับ แล้วก็ส่วนในเกมเนี่ยเดี๋ยวผมเชื่อว่ากิจกรรมเข้ามาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมีแจกอีกค่อนข้างเยอะเนาะ เตรียมได้เลยนะเกาะลอยฟ้านะครับ Tekken บุกแน่นอน อ่ะวันนี้ก็อัปเดตกันไปประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พอหอมปากหอมคอเนาะ ใครที่นะครับชื่นชอบคลิปนี้ ใครที่ชื่นชอบ Tekken 8 นะครับ ใครที่เคยเล่นเกม Tekken ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม